ครับอ่ากดอย่างเงี้ยอันนี้กดได้ประมาณ สามสี่พันครั้งอะ
คือถ้าถ้ากดครั้งแรกไม่ติดก็คือกดเบิ้ลไป
กดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมันตัวมันเองเนี่ยอายุการใช้งานมันได้ประมาณเป็น สามสี่พันครั้งอะครับแต่เราใช้แค่ครั้งเดียว อันนี้ฮะเราใช้ครั้งเดียว
จุดโดยสูงที่จุดเตาแก๊สนะฮะ
คือมันจะมี
โตเตาแก๊ส
มันจะมีสายสายด้านในเนี่ยไปอยู่ที่ตรง ด้านด้านบนของตัวแท่งโพแทสเซียม
ถ่ายก่อน ถ่ายวีดีโอไว้
เวลาจะเกิดความ
ถ่ายวีดีโอไว้แล้ว
แรงดันสูงกระแสไฟฟ้าแรงดันสูงที่ประมาณ หนึ่ง หมื่น ครับนะครับที่ข้างในแล้วก็มันก็จะเผาไหม้ เผาไหม้ตัวแท่งโพแทสเซียมแล้วก็ผ่าน coolant ตรงนี้ประมาณพันองศาออกมาตรงนี้เหลือประมาณเจ็ดสิบองศา ครับเพราะฉะนั้น coolant เนี่ยมันจะลดอุณหภูมิครับ
ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ฮะไม่ไม่ไม่รู้สึกฮะคือสิบสองวินาทีเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยเพราะใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็ แต่หลังจากนั้นปุ๊บความร้อนด้านในมันจะ แผ่ออกมาแผ่ออกมาด้านนอกแต่ว่าด้านนอกเนี่ยก็ก็อยู่ประมาณอุ่นๆนะหกสิบองศา ไม่เกินนี้หกสิบห้าสิบประมาณนี้
นี่โดยพื้นฐานมันเป็น dry chemical หรือเป็นอะไรอะไรตัวพื้นฐาน
ไม่เกี่ยวกับ dry chemical แล้วเป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่ง
โพแทสเซียม
เป็นโพแทสเซียมแล้วก็สารที่ออกมาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของตัวที่เราเรียกว่า AEROSOL
อันนี้ไอ้เท่าที่ฉีดดูมันไม่เหมือน dry ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้
อันนี้ green นะฮะ green global ไม่มีทิ้งครับคราบตกค้างหลังจากใช้งาน ถามว่าเป็นอันตรายไหมก็ไม่ควรสูดเข้าไปแต่ไม่ตัดออกซิเจนไม่ทำลายออกซิเจน
แต่จริงเสียดายนะ ไอ้ตัวอุปกรณ์มันหลากหลายมากเลย
ออกซิเจนมีอยู่
ไอ้มัน refill ไม่ได้
กินไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันมัน มันทำงานที่อุณหภูมิสูง เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องซีล
แล้วเขาได้ดูไม่มีเอครับ
ไม่มีครับ A นี่เราไม่ได้ recommend คือถ้าถ้าเกิดว่าไฟติด ไม้ ติดเก้าอี้ติดผ้าม่านเนี่ยเราแนะนำอย่างเดียวคือน้ำน้ำดีกว่าครับเพราะว่าน้ำเนี่ยต้นทุนก็ถูกกว่า อันนี้ไม่ถูก
ไม่มีวางจำหน่าย
แต่ถ้าเกิดไม่ซีดีไม่คอมพิวเตอร์ ไม่ปลั๊ก
ครับใช้แทนช็อคไฟฟ้าก็ได้นะ
สวิตช์ไม่ตู้ control ตู้ควบคุม
ใคร ใครจะมาล้วงกระเป๋าเรา
ตู้เบรกเกอร์กดตู้เบรกเกอร์หรือว่าสวิตช์ไฟอะไรพวกนี้อันนี้แนะนำ ไม่มีเลยฮะ สมมุติว่าคอมพิวเตอร์ไหม้นะครับเรามีทีวีอยู่ข้างๆ เราฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ก็เสียหายแค่คอมพิวเตอร์ทีวีก็ใช้งานได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ครับเราเราเคยเราไป test ที่ตัวคอมพิวเตอร์ด้วยกันเนี่ยเรา test ด้วยตัวนี้ฉีดเข้าไปที่ ซี พี ยู เลย แอโรซอลของเราเนี่ยไม่ทำให้ตัวตัวคอมพิวเตอร์เสียหายนะครับหลังจากที่ฉีดเสร็จแต่ถ้าเป็น dry chemical หรือว่าเป็น ซี โอ ทู พวกนี้ dry chemical จะไปปกคลุมทำให้วงจรเสีย ซี โอ ทู มันจะมีความชื้นไปทำให้วงจรเสื่อม นะครับภาพออกมาจะสั่น จำหน่ายที่บริษัทแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายของตลาดก็ไม่เยอะราคาขายตอนนี้อยู่ที่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เอ๊ะสมมติถ้าอยู่ในรถเนี่ยรูเข้มมันก็ถ้ามัน
ฉลากมันอยู่
มันจะมีผลต่อ
ทนได้ร้อยสามสิบเจ็ดองศา เวลาเวลาเรา คือด้านด้านในนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะว่าด้านในเนี่ยมันจุดระเบิดที่ หนึ่งพันองศา เพราะฉะนั้นที่โยนเข้าไปในกองไฟเนี่ยก็ไม่ถึงพัน
เซ็นชื่อไปด้วยนะวันนี้เราได้
ก็ไม่ระเบิด
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
มันไม่ทำงานใช่ครับ
ต้องกดอย่างเดียว
ดึงสลักออก
ถ้ากดแล้วโยนลงไป
กดกดมาทำงานอยู่แล้วไงพี่
อ่ากดแล้วโยนมันก็พุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กด อ่ามันก็ทำงานอยู่แล้วใช่
อาจจะไม่ตรงเป้าหมาย
มันไม่มี pressure นะฮะถึงแม้ที่กดแล้วเนี่ยที่ที่พี่ผู้หญิงฉีดนะฮะมันไม่สะบัดมันไม่มี pressure เลยครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นเทคโนโลยี AEROSOL มันจะออกมาเป็นหมอก
จริงๆมันก็คงไม่สะบัดเพราะว่าโยนไปมันก็คงจะอยู่
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่มี pressure
แล้วมันก็ไม่ตรง
ถึงเวลาเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาทำงาน pressure ก็ไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้น ใช้งานได้
แล้วถ้าทิ้งอ่ะ ทิ้งเราไปทิ้งในสารขยะสารเคมีหรือขยะเทศบาลได้
ทิ้งปกติได้เลยครับทิ้งปกติ
ศึกษาอยู่
แล้วคนเขาลงไปบางทีก็กลัวนะโอ้โหบอส
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นมะเร็ง ไม่มีใครทิ้งเลย
ไม่โต
คือฝากฝากไปเป็นการบ้านต่อเหมือนกันเพราะว่ามันมัน
ใช่ปะ เอ อ
เราเรามีมาตรฐาน ซี อี
ทิ้งตรงไหนเอาเป็นขยะประเภทอะไร
เออรถม็อบใหม่ไม่ต้องใช้หรอก
อันเนี้ยนี่พี่แนะนำแล้วครับ
จะรีไซเคิลได้ไหมจะเพราะมันเสียดายนะพูดถึงว่ามัน
ใช่ใช่ ใช่
ได้
มันดีขนาด
มันน่าจะ refill น่าจะไปไปไปทำใหม่ได้
อัดแก๊สอัดอะไรใหม่ได้
อ่า เอ๊ะสมมติถ้าผมซื้อไปเนี่ยอ่าแล้ว รถไม่รถนะฮะ
ครับ
สิบปีผมไม่เคยใช้เลยรถไม่เป็นไรมันจะอายุใช้งานเป็นไง
ก็ต้องทิ้งนะฮะ
จริงอายุใช้งาน
สิบปี
เก็บเก็บได้กี่ปีสิบปี
สิบปีครับ
เช็คได้ไหมพี่หรือเช็คไม่ได้
สิบปีก็วันละบาท
ไม่ได้เช็คไม่ได้ครับ
มันลำบากครับผมนะความปลอดภัยผมถึงนะความปลอดภัย
คือโดยเทคโนโลยีมันมันไม่มันไม่มันไม่มีอะไรที่จะทำให้มันเสื่อม สารโพแทสเซียมเนี่ยมันอยู่ได้ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่าที่เราบอกสิบปีเนี่ยเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ เราไปเคลมว่ายี่สิบปีไม่ได้ แล้วจริงๆสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ย คือโรงงานเพิ่งเปิดได้แค่แปดปีเราก็เลยบอกไม่ได้ว่าถ้ามันสิบปีแล้วเนี่ยมันฉีดจะเป็นยังไงแต่ว่าที่ทางวิศวกรเขาเขาแนะนำมาเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่แต่เราแค่เพียงบอกว่าเราไม่แนะนำสิบปีที่ควรเปลี่ยนแล้วครับเพื่อ คือเกิดไปปีที่สิบเอ็ดแล้วเกิดมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยที่ไปฉีดแล้วมันฟู่ขึ้นมาเนี่ยมันมันมันด้านขึ้นมาเนี่ย
อันนี้เป็นสินค้านำเข้าหรือว่าผลิตในนี้
นำเข้าครับ
นำเข้า